เช็คดวงเดือนกุมภาพันธ์ 2566 หมอช้างเผย 5 ราศีดวงดีที่สุด เฮงสุดๆ หมอช้างเผย 5 อันดับราศีดวงดี ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ดวงที่สุดแห่งดวงดี เงินทองมั่งคั่ง ร่ำรวย การงานมั่นคง จะมีราศีไหนบ้าง ไปฟังกันเลยครับ หมอช้างทศพรศรีตุลา เผยคำทำนาย 5 อันดับราศีดวงดี เดือนกุมภาพันธ์ 2566 ผ่านเพจ Facebook หมอช้างทศพรศรีตุลา เตรียมตัวรับความปังกันได้เลย ราศีแรก ราศีพิจิก 17 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม 2. ราศีพฤษภ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน 3. ราศีกัน 13 กันยายน ถึง 17 ตุลาคม 4. ราศีกุม 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม 5. ราศีกรกฎ 17 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ก่อนหน้านี้นะครับ หมอช้างทศพรศรีตุลา ได้เปิดคำพยากรณ์ดวงชะตา เดือนกุมภาพันธ์ 2566 จะยกตัวอย่างคำพยากรณ์เฉพาะ 5 ราศีดังกล่าวมาให้ดูกันนะครับ 1. ราศีพิจิก 17 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม เป็นราศีดวงดีมาเป็นอันดับหนึ่ง ในเดือนกุมภาพันธ์ เชื่อว่าความวุ่นวายในชีวิตจะลดน้อยลง จะเหมือนยกภูเขาออกจากอก มีคำแนะนำเพิ่มเติม ถ้างานที่เคยวางแผนเอาไว้อยู่ในลิ้นชัก ลองหยิบออกมาปัดฝุ่นใหม่ดู จะส่งผลดี ความสำเร็จก้าวหน้า มีผลงานที่ดีตามมา นอกจากนี้ ยังมีดวงการเงินแบบจัดหนักจัดเต็ม ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ มีโอกาสจะมีข่าวดีเรื่องการเงิน มีความมั่งคั่ง มีรายได้พิเศษต่างๆ เข้ามาให้ลุ้นอีกเพียบ 2. ราศีพฤษภ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน เดือนนี้โดดเด่นเรื่องงาน เป็นเดือนที่มีเวทีให้ปล่อยของ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ให้ลุยสุดความสามารถ ข่าวดีจะเข้ามา ส่วนเรื่องความรัก มีลุ้นสละโสด เจอคนที่ใช่ ใครที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้ว เป็นเดือนที่ปรับความเข้าใจกัน ฝากเตือนเรื่องเงิน เป็นราศีที่หาเงินได้เยอะ แต่รายจ่ายก็เยอะเช่นกัน 3. ราศีกัน 17 กันยายน ถึง 17 ตุลาคม การงานโดดเด่นมาก เป็นราศีที่เตรียมทะเยอทะยานไปข้างหน้า มีกัปตันช่วยนำพาไปสู่ความสำเร็จ อะไรที่ยังไม่ลงมือ ให้เร่งลงมือเลย ส่วนเรื่องความรัก จังหวะดีจนน่าอิจฉา เป็นจังหวะที่ลงตัว เจอคนที่ใช่ การเงินสบายใจหายห่วง หมุนเงินได้อย่างต่อเนื่อง ดวงดาวการเงินมีพลังแข็งแรง ทำให้มีโอกาสได้เงินก้อน แต่ก็มีโอกาสเสียเงินก้อน 4. ราศีกุม 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ถือว่าเป็นราศีที่ดีมากๆ โดยเฉพาะเรื่องงาน จะมีข่าวดีหลายอย่างเข้ามา เตรียมลุย ทั้งโชคเรื่องการงาน เรื่องการเดินทางไกล ติดต่องานจะดี และยังมีข่าวดีเรื่องการเงินปังมาก มั่นคง มีโชคลาภ การเงินดีมีให้ลุ้น เตือนช่วงปลายเดือน จะมีกระแสดาวเสาร์ที่กำลังจะย้าย หรือช่วงที่จะเปลี่ยน ส่งผลต่อความเครียด สุขภาพ 5. ราศีกรกฎ 17 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ดวงดาวการเงินเริ่มจะมีข่าวดี มีความคึกคักเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ฝั่งรายจ่ายก็เยอะพอสมควร เป็นราศีที่เปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินที่ดี มากขึ้นอย่างแน่นอน เรื่องความรักกำลังจะมีข่าวดีมากขึ้นเรื่อยๆ ย้ำว่าเป็นราศีที่เจอดาวเสาร์มา2 ปีแล้ว และดาวเสาร์กำลังจะออกแล้ว ปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ การเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เกิดขึ้นในความรักทำให้ลงตัว หรือคนโสด จะเจอความรักในโลกออนไลน์ หรือการทำงาน พยายามอ่อนน้อมถ่อมตน อย่าไปลุยเดี่ยว ปะทะ จะมีปัญหาตามมา ผูกมิตรไว้ จะมีโอกาสมีข่าวดี เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ